สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Pikiir นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวไมค์ตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Buffalo นะครับผมรุ่น BSHSM03BK นะครับ ซึ่งไมค์ตัวเนี้ยผมแบบซื้อส่งตรงมาจากญี่ปุ่นเลยนะฮะ ต้องเท้าความกันก่อนว่าไมค์ตัวเนี้ยผมมาเจอมันได้ยังไง อย่างแรกก็คือก่อนหน้านี้คือทุกคนอาจจะรู้ว่าผมเนี่ยมีปัญหาเรื่องไมค์กับการใช้เจ้าไมค์ติดกับ action cam แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์อย่างนี้นะฮะ มันมีปัญหาอยู่ตรงที่ว่าเวลาเราขับรถที่ย่านความเร็วขึ้น 80 เมื่อไหร่ นะครับ ไมค์ที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันจะมีอาการเสียงแบบเสียงแตกแล้วก็เสียงลมนะครับแบบเข้ามาเยอะมาก ผมหาสาเหตุของมันไม่ได้เลยเว้ย ตอนแรกเปลี่ยนไมค์ก่อน ตอนแรกใช้ตัว Saramonic ครับ LMS 1 Plus นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่เนี่ยอัดเสียงอยู่เนี่ยตัวเนี้ย ซึ่งเสียงมันเก็บเสียงดีเกินไปเว้ย คือแบบเหมือนว่าตัวกล้องมันขยายเสียงอะทำให้มันเก็บเสียงรอบทิศทางเลยเว้ย พอมันเก็บเสียงรอบทิศทางปุ๊บ เอาไปใช้ใช้ไม่ได้นะครับ คราวนี้ก็ไปหาไมค์มาอีกยี่ห้อหนึ่งชื่อดาจีนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเอามาแป๊บหนึ่ง นี่ก็คือไมค์ดาจีที่ผมเนี่ยไปหามาเว้ย ก็คือพอรู้ว่าสาเหตุมันเป็นที่ไมค์ใช่ไหม เราก็ไปหายูทูบเบอร์นะครับหลายๆคนว่า เฮ้ยเขาใช้ไมค์ยี่ห้อไหน เอามาทำเป็น motovlog นะครับ ดาจีเนี่ยอันนี้ผมซื้อมา 2 อันนะ อันหนึ่งอ่ะติดกับหมวกแล้ว แล้วก็อันเนี้ยคืออันสำรองคือ spare part เผื่อว่ามันพังอะไรเงี้ย ซึ่งตัวนี้ก็ซื้อมาในราคา 40 กว่าบาท 50 กว่าบาทนะครับ ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะ ถ้าเทียบกับไมค์ Saramonic แล้วตัวดาจีอ่ะเป็นไมค์ที่ค่อนข้างจะดูดเสียงน้อยลง พอมันดูดเสียงน้อยลงปุ๊บ เสียงมันก็จะไม่เข้าเยอะ ค่อนข้างจะเหมาะนะ ตัวนี้เราไม่ได้มารีวิวนะ คนมารีวิวเยอะแล้ว เดี๋ยวเราขอข้ามไปแล้วกัน เราก็มาได้รีวิวตัวนี้เว้ย เกิดจากการที่ว่าผมแม่งหมดหนทางและในการหา ผมก็เลยแบบไปดูบอร์ดฝรั่ง ซึ่งบอร์ดฝรั่งก็ไม่ได้ช่วยนะ เพราะว่าคือรุ่นนี้เหมือนเขาไม่นิยมเอามาทำเป็น motovlog นะครับ ตัว Osmo Action 1อ่ะมันไม่ค่อยนิยม เพราะว่าตัวอะแดปเตอร์มันทำให้มันเหมือนเก็บเสียงมากเกินไปนะครับเหมือนมันขยายเสียงนะครับ และทีนี้ผมก็ไป ดูช่องช่องหนึ่งนะครับ ที่ช่องว่า ลูริโกะนะครับ ช่องนี้ ด้วยความที่ผมมาส่วนใหญ่เวลาจะดูช่องอะไรจะดูพวกช่องต่างประเทศนะถ้าเป็นแบบพวกรีวิวที่มันในไทยไม่ได้ หรือว่าถ้าเป็นแบบรีวิวที่ต้องการแบบความรู้เฉพาะเจาะจงอ่ะผมจะค่อนข้างจะหาไปทางช่องต่างประเทศนะครับ ช่องของคุณลูริโกะเนี่ยมันจะมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งที่เขาอ่ะสอนการ set up กล้องนะครับที่เอามาติดหมวกกันน็อกนะครับเขาก็บอกว่าไมค์ที่เขาใช้เนี่ยคือไมค์ตัวนี้เว้ยก็คือ Buffalo นี่แหละตอนนั้นผมว่าเฮ้ยไมค์ยี่ห้ออะไรวะ น่าสนใจแฮะเขาก็ test ให้ดูว่าตอนที่เขาเซตกล้องเรียบร้อยแล้วเขาก็ออกไปถ่ายอ่ะเสียงมันโอเคเลยเว้ยจำเป็นต้องใส่เจ้าตัว Dead Cat อ่ะตัว windscreen อ่ะแค่ไมค์อย่างนี้ดำๆอย่างนี้ก็คือใช้ได้เลย ผมก็เลยไปหาดูเว้ยว่ามันมีที่ไหนขายบ้างนะโชคดี เพราะว่า Lazada มีขายแล้ว Lazada ก็คือช็อปเกี่ยวกับพวกหูฟังพวก microphone ของญี่ปุ่นพอดี แล้วบังเอิญมันมี นะครับผมก็เลยไปสั่งมาครับใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะกว่าจะได้มาโอเคเดี๋ยวเรามาลองแกะกันแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรมาให้บ้างนะเดี๋ยวระหว่างแกะเนี่ยผมจะอธิบายสเปคคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับซึ่งไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ที่เป็นขั้ว 3.5 คือมี 2 ขีดเป็น TRS นะครับในส่วนของตัวนี้รับในย่านความถี่ที่ 100 เฮิรตซ์ถึง 10,000 เฮิรตซ์เลยนะครับรับเสียงรอบทิศทางนะครับแล้วก็ความต้านทานเนี่ยอยู่ที่ 2.2 โอห์มนะครับความไวในการรับเสียงเนี่ยอยู่ที่ -54 ถึงบวก 3 เดซิเบลนะครับมีอีกอย่างหนึ่งก็คือจากการที่ผมไปอ่านมาในสเปคอ่ะ เหมือนมันจะมีเป็นฟีเจอร์ในการตัดเสียงหายใจนะฮะซึ่งค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะฮะเวลาเราใส่หมวกแล้วเราติดคางอ่ะมันจะอยู่ตรงที่บริเวณปากตรงจมูกพอดีนะครับซึ่งมันทำให้เราได้ยินเสียงการหายใจนะผม โอเคในนี้ก็เป็น คู่มือแมนนวลแบบภาษาญี่ปุ่นเลย นะฮะ แล้วก็ตัวนี้รับประกันอยู่ที่ 6 เดือนนะ จากการที่ไปอ่านมาน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 16 กรัมนะครับผมแต่ถ้ารวมแพ็กเกจทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ 70 กรัม นี่ก็ไม่มีอะไรแหละหมดแหละนี่ก็จะเป็นตัวไมค์นะผมนี่ ความยาวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2 เมตรนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา test ไมค์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนไมค์ก่อนนะฮะโอเคครับผมนี่ก็คือไมค์ที่ได้จากเสียงของ iBuffalo นะครับผมซึ่งอันนี้คือผมจะเปรียบเทียบเลยนะครับระหว่างไมค์เจ้าตัว Saramonic กับไมค์ Buffalo ครับลองฟังเสียงดูนะครับว่า มัน ลองฟังเสียงดูนะครับว่าไมค์2ตัวนี้ครับมีความแตกต่างกันยังไงนะเดี๋ยวผมจะพูดไปเรื่อยๆนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เป็นไงครับเสียงที่ได้จากไมค์เจ้า2ตัวนี้ครับมีความแตกต่างกันไหม เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไมค์เจ้าตัว ของ iBuffalo นะครับไปลอง test นะว่า มันเป็นยังไงนะโดยการเอาไปขับเป็น motovlog นะครับ
เราขับมาที่ 90 แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีเสียง ลมเข้าหรือเปล่าแต่จากการที่ใส่ตอนนี้คือ รู้เลยว่า เสียงมันไม่เข้าครับ ไม่ได้เสียงเข้าลมมันไม่เข้านะครับ วิ่งที่ 80 นะครับตอนนี้ เราขับที่ 80 88 แล้วผม 89 90 นะครับ ตรงนี้ไม่ค่อยมีรถนะครับผมขับได้เอาไปที่ล้อนี่นะฮะ ครับเป็นยังไงบ้างครับเสียง ลองดูฮะ ตอนนี้ครับเสียงเป็นยังไงบ้างฮะ โอเค
สำหรับคลิปที่ฟังไป2คลิปนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่มีคำถามก็พิมพ์ไว้ได้เช่นกันนะผมอ่านและตอบทุกคอมเมนต์อยู่แล้วผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจากลาไปก่อนไว้เจอใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายสวัสดีครับ